สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชมการถมดินปรับพื้นที่ภายในสวนกันสักหน่อยครับ พื้นที่ภายในสวนตรงนี้นะครับ ก็มีขนาด หนึ่งไร่พอดีนะครับ พื้นที่เป็นทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าทรงยาวไปนะครับ อาณาเขตนะครับ ฝั่งซ้ายมือตรงเนี้ยนะครับ ที่มองเห็นเป็นแนวต้นกล้วยนะครับ ส่วนฝั่งขวามือนะครับ ฝั่งขวามือ ก็จะเป็น ริมริมฝั่งแนวต้นกล้วยตรงนี้เช่นเดียวกันครับ ก็จะเป็นทรงยาวออกไป เดิมทีพื้นที่ตรงนี้นะครับนะตรงที่ถมเนี่ยที่จะทำการปรับพื้นที่นะครับ ตอนนี้ก็ถมไปได้พอสมควรแล้วนะ ที่เห็นเป็น ส่วนที่ถมนะครับ เดิมทีแล้วมันจะเป็นคลองน้ำนะครับ ยาวออกไป นะครับ คลองน้ำยาวไปสองฝั่งนะครับ ฝั่งที่เห็นตรงนี้ขวามือกับ ฝั่งซ้ายมือตรงนี้นะครับ ก็คิดว่าจะทำ ขยายพื้นที่นะครับทำสวนต่อ อ ตอนนี้ที่ปลูกไว้นะครับ ก็เป็น พืชผักผลไม้ทั่วไปนะครับ ก็เน้นปลูกกล้วยนะครับ กล้วยตรงนี้ก็เป็นกล้วยน้ำว้านะครับ แล้วก็ ผลไม้ทั่วไปนะครับ ต้นมะม่วงนะครับ ก็มีทั้งเขียวเสวย มีทั้งฟ้าลั่นนะครับ ก็มีหลายพันธุ์อยู่ครับที่ปลูกเอาไว้ ก็ส่วนใหญ่แล้วก็จะปลูกตาม ข้างๆต้นกล้วยนะครับ เพื่อให้มันไม่ร้อนมากจนเกินไป ส่วนพื้นที่ที่ถมเพิ่มตรงนี้นะครับ ก็ตอนนี้ก็หมดไปหลายลำรถละ พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่อำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่นะครับ พื้นที่ไม่ได้อยู่บนดอยนะครับ ก็เป็น อยู่ที่ราบนะครับ นะครับ เดี๋ยวจะแพนกล้องให้ดูรอบๆนะครับ ด้านข้างนี่ก็จะเน้น ปลูกต้นกล้วยน้ำว้าไว้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ แผนระยะยาวนะครับ ก็คือบ้านสวนด้วย ตอนนี้เราจะพาไปชม ที่เป็นส่วนของบ้านสวนที่แผนเอาไว้นะครับ นะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นโครงหลังคาไว้แล้วนะครับ แล้วก็เอาสแลนสีเขียวๆเนี่ยครับมา ล้อมไว้ก่อนนะครับ ก็ เอาไว้เก็บ เครื่องมือทำการเกษตรนะครับ ก็ยัง ยังไม่ได้ที่จะ สร้างบ้านให้เสร็จสมบูรณ์นะครับ ก็เอาไว้พักผ่อนนะครับ นอนเล่น ช่วงที่ พักกลางวันนะครับ เนี่ยก็เป็นความสุขไปอีกแบบครับของ คนชาวสวนชาวไร่ชาวนานะครับ เนี่ยก็ขึงเปลเอาไว้นอนนะครับ มีวิทยุฟัง ก็มีความสุขไปอีกแบบครับ นะวันหยุดเวลา หยุดเวลาพักผ่อนเนี่ยก็ได้มีโอกาสมาทำสวน นะครับ ก็เป็นโครงการระยะยาวนะครับที่แพลนเอาไว้ ส่วนที่เป็นของบ้านสวนนะครับตอนนี้ก็เก็บเครื่องมือทำการเกษตรไว้ก่อน นี่นะครับ อ่า พอเลี้ยงมาแล้วครับ เจ้าของสวน ขี่รถเครื่องเข้ามาละ <laughs> ก็เป็นพ่อตาของผมเองนะครับ พื้นที่โดยรอบๆนะครับอย่างที่บอกไปก็ อยู่ที่หนึ่งไร่พอดีนะครับขนาดพื้นที่เป็นทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้ายาวออกไป ก็จะแพนให้ดูรอบๆนะครับ ครับ ก็บรรยากาศก็ร่มเย็นใช้ได้ดีครับ ครับ อันนี้ก็เป็นปั๊มน้ำบาดาลที่เจาะไว้ครับ นี่นะครับ รถถมดินก็มาแล้วครับ อ่าเป็นรถหกล้อขนาดความจุก็อยู่ที่ห้าคิวนะครับ ตอนนี้ก็จะเข้าไปถมเพิ่มเติมในส่วน ข้างในครับ ที่จะอยู่ใกล้ๆกับ บ้านสวนตรงนี้ครับอยู่ใกล้ๆกับท่อมตรงนี้ ก็จะต้องปรับพื้นที่โซนข้างในอีกครับ เพื่อให้ระดับมัน ไล่ๆกันนะครับ เวลาฝนตกลงมาน้ำมันจะได้ระบายไปทางที่มันต่ำๆครับปรับระดับพื้นที่ ครับ ก็มาเรื่อยๆนะครับรถถมดินเริ่มมากันละ นะครับโซนภายในที่จะต้องปรับพื้นที่เพิ่มเติมนะครับ ใกล้ๆกับอนาคตบ้านสวนตรงนี้ ดินก็ถือว่ายังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับเป็นดินชั้นล่าง แต่ช่วงนี้มันหายากครับก็ต้องเอาไว้ก่อน เนี่ยครับดำละ อ่ารถเกรดมาแล้วครับ เตรียมที่จะปรับพื้นที่ต่อครับ ตอนนี้ ลงดินทรายไปสามลำรถแล้วครับ ตอนนี้ก็มาปรับพื้นที่กันต่อนะครับ ส่วนที่ อยู่ใกล้กับ บ้านสวนนะครับ ยังไม่เป็นบ้านสวนนะครับ ตอนนี้ แค่แปลนเอาไว้ก่อนนะครับ ตอนนี้เป็น เป็นเพิงที่เอาไว้เก็บเครื่องไม้เครื่องมือการเกษตรก่อนครับ อนาคตโซนตรงนี้ก็ จะเป็นจุดพักผ่อนนะครับ ที่แปลนเอาไว้นะครับเนี่ยบรรยากาศก็ ใช้ได้อยู่ครับ ถ้าทำดีๆ ก็น่าจะร่มเย็นดีอยู่ ก็เป็นความฝันนะครับ ของทุกๆคน มีบ้านสวนนะครับ เอาไว้พักผ่อนหย่อนใจ เผื่อระยะยาวครับตรงนี้ ก็ค่อยๆทำกันไปครับ คนลุงแกก็ อายุมากแล้วนะครับเจ็ดสิบกว่าแล้วแต่ยังแข็งแรงมากครับฟิตเปรี้ย ยังหากินยังรับจ้างขับรถไถได้สบายครับ ลุงบอกว่าอย่างนั้น นี่ครับพ่อเลี้ยงครับ ยืนคุมงานนะครับ <laughs> พ่อตาผมเองครับ อืม อ่ะมาดูอีกฝั่งหนึ่งกันบ้างครับ ฝั่งนี้ค่อนข้างจะย้อนแสงนิดหนึ่งนะครับไม่ทราบว่าเห็นกันหรือเปล่าในคลิปนะ ก็เป็นฝั่งทางเข้านะครับ ด้านหน้า ก็คือมันเข้าได้สองทางนะครับ ก็ฝั่งนี้ก็ พื้นที่ก็จะยาวไปนะครับจนถึงเนี่ยโซนที่จะเป็นบ้านสวนในอนาคตนะครับ ตอนนี้รถไถก็ยังปรับพื้นที่กัน ตรงนี้นะครับที่เห็นเป็นดินข้างหน้าตรงนี้นะครับ ก็เดิมทีแล้วเป็นคลองน้ำนะครับเป็นแนวยาวไป ตอนนี้ก็ถมเรียบร้อยแล้วครับแต่ว่ายัง ปรับพื้นที่ยังไม่เสร็จเรียบร้อยดี ก็ปรับไปทีละส่วนทีละส่วนครับ เดี๋ยวแผนกล้องฝั่งนี้ให้ดูนะครับ นะครับส่วนดิน อีกฝั่งตรงนี้นะครับก็เดิมทีก็เป็นคลองเช่นเดียวกัน คลองจะมีอยู่สองฝั่งนะครับสองข้าง ขนาดความลึกของคลองแต่ก่อนก็ลึกใช้ได้พอสมควรนะครับเมตรกว่าๆตอนนี้ก็ถมไปเรียบร้อยแล้ว แต่ก็ยังต้องรอรถดินมาถมเพิ่มอยู่นะครับแล้วก็ ใช้รถไถในการปรับเกรดดินพื้นที่กันต่อ ก็ ค่อยๆทำไปครับตามกำลังทรัพย์ ค่อยๆปรับกันไปในการปรับพื้นที่ในการทำสวน นี่นะครับเนี่ยยังต้องรอเกรดกันอยู่ ก็ อันนี้ก็จะเป็นฝั่งทางเข้าจากทางสาธารณะที่เข้ามานะครับ แผนกล้องให้ดูรอบๆ